DIY รถกระดาษของเล่นยุค 90 โดย Mr.Man ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Mr.Man นะครับ ครับวันนี้ก็พี่แมนก็จะมาสอนทำตัวรถกระดาษนะครับของเล่นสมัยเด็กๆนะครับ นี่แบบที่1นะครับ แบบที่2จะเป็นคันสีเขียวแบบนี้นะครับ นี่มีปีกออกมานะครับ ก็เก็บด้านบนนะครับ ครับ ส่วนแบบที่3ก็จะเป็นแบบหน้าเรียวแบบนี้นะครับ หัวแหลมท้ายแหลมนะครับ นี่ ส่วนแบบที่4จะเก็บปีกนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย ส่วนแบบที่5ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือทรงคลาสสิกนะครับ ทั่วไปเลย โอเค มาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แบบที่1นะครับ อันนี้แบบคันสีขาวแบบตรงกลางนะครับ นี่พับเฉียง2ด้านนะครับ แล้วก็พับเก็บเข้ามาแล้วก็รีดนะครับ พับให้หัวสลับกันนะครับ ถ้าแบบสีขาวนะครับ อันนี้จะพับแบบสีขาวให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งขั้นตอนวิธีการทำก็เหมือนกันแบบคล้ายๆกันทุกคันเลยนะครับ อันนี้ก็รีดนะครับ นี่นะครับ พับเก็บจับหัวแล้วก็รีดแบบนี้นะครับ ถ้าหากใครดูไม่ทันหรือว่า ดูไม่เข้าใจก็กดพอสหรือกดสต็อปแล้วก็ดูแบบช้าๆได้นะครับ นี่มันก็จะพับเก็บด้านข้างนะครับ จากนั้นก็พับ หัวเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่แบบเฉียงนะครับ ปึ๊บ เฉียงเสร็จแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนกันครับผม พับคล้ายๆเหมือนวิธีพับจรวดปกติทั่วไปเลยครับ นี่พับหัวก่อนนะครับ จากนั้นก็ พับครึ่งนะครับ เอาท้ายเสียบเข้าหัวนะครับ ระหว่างตรงช่องเสียบพอดีนะครับ แบบนี้เลย โอเค ก็จะได้รถแล้วนะครับ จากนั้นเรามาทำทรงส่วนท้ายกันครับ ส่วนท้ายเนี่ยให้จับกระดาษด้วยนิ้วชี้นะครับ นี่ แล้วก็ดันข้างบนด้วยนิ้วโป้งอีกทีนะครับ เก็บตูดไว้เป่านะครับ นี่นะครับ อันนี้พี่แมน ไม่มีพื้นที่เป่านะครับ เดี๋ยวไว้เป่าให้ดูรอบหลังนะครับ โอเค แล้วก็พับตรงส่วนหัวนะครับ อันนี้จะเป็นแบบคันสีเหลืองนะครับ วิธีพับก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ สลับหัวนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เป็นหัว อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นท้ายนะครับ เหมือนกัน เหมือนกับแบบเมื่อตะกี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะไม่พับตรงด้านท้ายนะครับ โอเค เราก็เสียบไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะเอาเป็นแบบ หลังคาเปิดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เสียบเหมือนกัน นี่ครับ ดันเข้าไป โอเคครับ ส่วนด้านท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาให้เท่ากับปีกด้านบนนะครับ ส่วนหัวก็เหลือมาที่มานิดนึง แล้วก็พับตูดนะครับ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ แบบนี้สีเหลือง คันต่อไปก็จะเป็นคันสี น้ำตาลนะครับ นี่ครับ โอเค ก็พับหัวเหมือนเดิมนะครับ หัวเหมือนกันทุกคันเลยนะครับ ถ้าใครมีแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาดูได้นะครับ พี่แมนก็จะลองพับดูนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆพี่แมนก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ 5 สี 5 คันแบบนี้เลย นี่ ครับ อันนี้พี่แมนก็จะเก็บเข้าไปด้านในแทนนะครับ นี่จะพับสวนทางกับคันสีขาวนะครับ จะเป็นแบบหน้า เกลี้ยงๆนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็พับเหมือนเดิมครับ พับเก็บเหมือนเดิมเลย นี่นะครับ ส่วนตูดก็พับวัดระยะก่อน แล้วก็ จับซ้ายขวา แล้วก็บีบเข้าไปนะครับ นี่ก็เหลือพื้นที่ไว้นิดนึง ไว้เป่านะครับ นี่ก็พับเลยนะครับ โอเค จะได้แล้วนะครับ แบบที่3นะครับ ส่วนแบบที่4จะเป็นตัว สีเขียวนะครับ นี่ ก็ทรงเหมือนกันนะครับ โอเค ปึ๊บ นี่พับส่วนหัวก่อนนะครับ แล้วก็พับตรง กลางเครื่องนะครับ โอเค ปึ๊บ โอเค แล้วก็ทีนี้ก็ อ้าว พี่แมนพับผิดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ อันนี้ก็พับใหม่นะครับ อันนี้สีเขียวแบบสีเขียวอ่ะ มันจะอยู่หัวด้านเดียวกันนะครับ เป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ พี่แมนพับใหม่ โอเค จากนั้นก็แค่พับครึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เก็บ จากนั้นเราก็พับตรงก้นให้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็แบบนี้ก็จะได้แล้วนะครับ ปีกอยู่ด้านล่างนะครับ นี่เป็นของเล่นยุค 90 ที่ฮิตมากๆช่วงหนึ่งเลยนะครับ ส่วนแบบ สุดท้ายนะครับ เป็นสีชมพูหัวก็จะอยู่ด้านเดียวกันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็พี่แมนก็จะพับตัว ลำตัวก่อนนะครับ โอเค จากนั้นก็พับส่วนหัวครับ คันสีชมพูพี่แมนจะเก็บปีกทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ พับเข้าหาตัวเองนะครับ พับแบบนี้นะครับ สอดเข้าไป ปุ๊บ จากนั้นก็เสียบเหมือนกันเลย ปุ๊บ โอเค นี่นะครับ จะได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ 5 สี 5 ลำ 5 แบบนะครับ ครับ ก่อนจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Mr.Man นะครับ มิสเตอร์แมน ขอบคุณครับ